สวัสดีครับผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับมื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเยี่ยมชมบล็อกอัดบั้งไฟครับ คือบล็อกบัดบั้งไฟเก่าแต่ซุปเปอร์ตี๋ทำการอัดแต่ก่อนครับเนี่ยนี่คือไข่บั้งไฟครับไข่บั้งไฟซุปเปอร์ตี๋หรือว่าเขยหัวนาคำแต่ก่อนพี่น้องใส่บล็อกนี้เป็น ตัวอัดครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมครับพอบล็อกนี้ก็หยุดการอัด โอ้สองปีแล้วพี่น้องแต่โควิดเข้ามานี่แหละครับได้อัดแต่ประเภทนี้ครับปีละบังสองบังนะครับบล็อกนี้ครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองชาดตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับเอามาพบพ่อครับบรรยากาศบล็อกครับ อ่า ผมที่ให้ชมบรรยากาศบล็อก อยู่สภาพใดตอนนี้ครับ อ่าเชิญรับชมได้เลยครับ นี่คือสภาพบล็อกตอนนี้ครับพี่น้อง อ่าคือบล็อกอัดบั้งไฟทอสองนะพี่น้องเนาะ นี่ครับสภาพตอนนี้ไก่ก็ขี่ใส่พร้อมเป็นห้างไก่แล้วพี่น้อง แต่ก่อนซุปเปอร์ตี๋ก็ใส่บล็อกตัวดีแล้วครับ เป็นอัดครับ ก็พ่อใหญ่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับ ที่ใส่การอัดบั้งไฟของทีมงานไส้ประสิทธิ์ทีมงานหมู่หกหรือว่าทีมงานน้องพี่ คนตาเหลี่ยมไปขลัก นี่ คนตาเหลี่ยมตาเมาเออ ที่พี่น้องที่ได้ยินซื้อกัน ตามฐานต่างๆนะครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็ ไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องอยู่บ้านนี่แหละครับที่ก๊อกๆแก๊กๆอยู่แถวนี้ละ ตอนนี้ก็ เป็นโรคปวดเอวครับเส้น ทับกระดูกเล่า แต่ว่าเฮ็ดบั้งไฟก็ได้ยกหนักแนวแล้วก็ค่อยเฮ็ดบ่ได้ครับปีนี้ครับ พ่อใหญ่สิทธิ์ครับพ่อใหญ่ไส้ประสิทธิ์แล้วครับหรือว่าทีมงานหมู่หกเนาะพี่น้อง เขาจะงแงครับนี่คือเครื่องบดครับบดทาน บกไว้อย่างสี่แหละครับสภาพครับ
อันไปเห็นหมูเก็บอัดน้ำพญแหลม
บดทานบดขี้เกียร์ครับ
ทีมงานหมูเก็บได้เห็นอัดน้ำพญแหลม
นี่แหละครับสภาพครับผม แต่ก่อนก็ซุปเปอร์ตี๋ก็ใส่นี่แหละครับ ใส่บล็อกตัวนี้แหละครับอัดครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ บล็อกนั่นก็อยู่อีกบล็อกหนึ่งอยู่บ้านหัวนาค่ำครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับอีกบล็อกหนึ่งครับ คืออยู่บ้านแล้วครับบ้านของซุปเปอร์ตี๋พุ่นละ บ้านเมียนะครับเนาะนี่คือบล็อกอยู่บ้านเกิดครับ ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาครับ บางเที่ยวก็ใส่บล็อกนี่ละอัดครับผม นี่ใส่บล็อกนี่ละ ปีนี้ก็อัดตะประเภทนี้ครับประมาณสองสามบังนี่แหละครับนี่ สภาพการบล็อกก็อยู่ลักษณะนี้ครับ เป็นห้างหูห้างไก่ นี่เป็นบล็อกรุ่นเก่าครับตัวเก่าครับผม ตัวเก่าพอใส่งานแล้วครับตอนนี้ครับ คือพักไว้ครับ สภาพครับ เดี๋ยวบล็อกตัวนี้ยังใช้งานได้ดีคือเก่าเด้อพี่น้องเนี่ยบล็อกตัวนี้ครับ ยังใช้งานครับอัดได้ดีคือเก่าครับ เป็นบล็อกทอสองเนาะพี่น้อง บล็อกทอสองครับ จากโรงกลึงชัยเจริญคือกันล่ะครับนี่เป็นของชัยเจริญครับ ช่วงนี้ก็โอ้โควิดเนาะพี่น้องเนาะประเภทนี้ก็บ่มีครับ พ่อใหญ่เล่าก็ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับปีนี้ครับ เป็นโรคปวดเอว ยกสากบ่ไหวก็เลยพักๆครับ พุ่นละหายดีย่ำใดพุ่นละครับ หรือว่าโควิดซ่าพุ่นละ เรายังสิมาอัดไปทดลองครับ นี่สภาพบอกเราพี่น้องเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งกันครับ บอกทีมงานครับทีมงานชัยประสิทธิ์ทีมงานหมู่หก ทีมงานของ น้องพี่ ทีมงานคนตาเมาอยู่ดีเบิดครับ หรือว่าทีมงานของผมเคยหัวหน้าค่ำนี่แหละครับใส่บล็อกนี่แหละครับอัดครับออกจากบล็อกนี่เบิดแล้วพี่น้อง แต่ก่อนนี่ครับใส่บล็อกนี่เบิด ชมบรรยากาศครับ เนี่ยถังมือเก่าก็ยั่งครับ พี่น้อง ถังมือถังมือ นี่ที่เป็นมือ พวกถังมือเก่าครับ มือหัวครับนี่มือหัวอยุโซนพี่ นี่ครับผม นี่เป็นมือหัว นี่ครับผม ประมาณนี้ครับมือหัวครับ นี่ เป็นมือหัวเผาแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นบล็อกเก่าครับ สภาพเบิ่งสภาพครับ บ้านของทีมขานของห่างนะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังใส่งานได้อยู่นะครับนี่ ยังใส่งานแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดหลาย หลายเดือนแล้วครับบ่แม่นหลายปีครับ ปีกายนี่ก็ได้เฮ็ดอยู่ถึงบ่หลายบังครับแต่บล็อกนี่ก็หยุดการเฮ็ดไปแล้วครับนี่บล็อกนี่ครับ บ่ได้อัดแล้วบล็อกนี่ครับ ส่วนก็ใส่บล็อกนี่แล้วพี่น้อง ใส่บล็อกนี่แล้วครับอัดครับ เนี่ย นะ ครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ ว่าสภาพบล็อก ช่วงโควิดมันเป็นยังไงครับ ก็คือขาดรายได้แล้วครับสำหรับค่ายบั้งไฟครับ พี่น้องก็ ซื้อบ่หลายแล้วพี่น้องซื้อไปจุดบ่หลายหม่องเนาะครับ จุดเนี่ยประเภทนี้ บ้านละบังสองบังครับ บางบ้านก็บ่จุดครับ เพราะว่าโควิดรอโควิดซาเด้อพี่น้องเด้อ จังสิได้ใส่บล็อกนี่แหละครับอัดครับ ทดสอบ ทดลองฝีมือน้ำพี่น้ำน้องครับตามสนามต่างๆละรอช่วงโควิดซาก่อน หรือว่าปีหน้าปีรุ่นไปพุ่นละครับ ยังสิได้ พ่อใหญ่เราก็สิแข็งแรงขึ้นก็สิได้อัดพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ไข้อยู่แล้วครับไข้ขึ้นแน่แล้ว ช่วงว่างหันนี้คือลูกจากอู่บ่ได้ได้พี่น้องนอนอยู่อย่างเดียวครับ แต่ตอนนี้ยังเฮ็ดก๊อกๆเสียมนั่นเสียมนี่อยู่ครับ เนี่ย เป็นสร้างครับ เสียมออกนั่นออกนี่แล้วครับผม ออกนั่นออกนี่ให้พี่ให้น้อง เยี่ยมชมกันแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วพี่น้องพบกันในคลิปหน้าครับ ผมที่ให้เยี่ยมชมอีกบล็อกหนึ่งที่อยู่บ้านหัวนาค่ำครับ ตำบลหัวนาค่ำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อีกบล็อกหนึ่งครับนี่บล็อกนี้อยู่ ที่บ้านหนองสาดตำบลกูท่องอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ทีมงานมีสองบล็อกเด้อพี่น้องเด้อทีมงานซุปเปอร์ตีครับ หรือทีมงานเคยหัวนาค่ำบวกทีมงานครับไส้ประสิทธิ์ทีมงานหมู่หก น้องพี่ครับทนตาเมานะครับ นี่อัดจากบล็อกนี้ ขอขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามครับทีมงาน ขอกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดนี้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอสวัสดีครับ